ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ຍັງຖືກຈ້ະ. ໂອ້ ດິນແຮງຈັງ
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ຄຸນນາຍ. ອ້າວ ຈະໄປນຳໄດ້
ໄດ້ນະ
ເອົາມີ
ປ້າ ບັກເດິກເດີ. ຖືກແລ້ວ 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 ໝານຄືເກົ່າ ນີ້ ໝານຄືເກົ່າ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາບັດນີ້ກະຊິລົງໄປກ້ານເບັດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກ້ານເບັດກົບເດີເນາະ. ໄດ້ເວລາເໝາະຈັນ ເໝາະເຈາະຫັ້ນແຫຼະ ເໝາະເຈາະກັບການໄປກ້ານເບັດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເວລາແລ້ວ ເໝາະເຈາະຈັນ ໄປກ້ານເບັດກົບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກ້ານກາງຄືນເລີຍ ໃສ່ເບັດກົບເນາະ. ຕັດພາບມາ ບັດນີ້ກະຊິໄປຢາມເບັດ. ພຸ້ນນະ ລຸງແມ່ນເອົາໄປເລີຍນະ ມອງໆຢູ່. ກ້ານເບັດນະພີ່ນ້ອງ ໄປກ້ານເບັດກັບເອື້ອຍ. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງຕາມມາ ເອື້ອຍເປັນມືກ້ອງໃຫ້ເນາະ. ຍັງໄວ້ຢູ່ໃນດິນກົບນີ້. ໄດ້ເວລາກ້ານເບັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກົບເຕັ້ນ ລົງເດ້ງ ລົງເດ້ງຢູ່ນີ້ ຄັນແລກແຫກໝານ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່?
ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ
ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນ້ອຍໆ. ຫັກຂາກະ
ບໍ່ຂາຍໄປຄືມັນບໍ່?
ຫັກຂາຍັງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຫັກຂາ.
ໄປ ຍັງມີໃສ່
ມັນຕາຍແລ້ວ ປົດອອກແລ້ວ. ມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວໂຕໜຶ່ງ ກັນທາງນີ້ ນີ້ມາ ສະໝອງທີ່ມີເຮັດແຜນ ຈື່ໄດ້ບັດນີ້. ທາງນີ້ເນາະ
ກໍຂອງໃຊ້ເນາະ.
ດຽວວ່າຈະຈັບກ້ອງຕົກຂະໜາດ.
ยังครบละ
ว่าหาใส่ใส่ไม่หน่อย นี่นะ นี่บ่ถือ
โอ้ย ยุงหัวหูค่อย
บ่อยากถือแทนบ่ค่อยมี ประมาณนั้นนะพี่น้อง
ผุดแถวโน้นบนโน้นนี่ ก็ขาบ
นั่งนี่ก็บ่ถือ ไปขี้เดือนนะแบบแบบหนึ่งกับพี่น้องเลยเนี่ย ใส่เดือนแกกันแกกินมา ไปยังนี้ ทั้งเหยียบมันยังกิน
กบเลยคนนั้น มันหลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
พุ่นพุ่น
หลุดไปแล้ว
โอ้ยเสือฉันมายุ่งกบมัน
มันโดดไปเลย
กบนี่ก็บ่ได้ขึ้นฉากกัน
มาสาเพราะอย่างพี่น้องเลย
มันก็บ่มียุ่งว่ามีก็มี ทำจะกินได้มั้ย ก็ต้องเสียอันนี้มาก็
นี่
ใช่
นี่พี่น้องอีกอย่างนี้
โอ
นี่ถือแก้วพี่น้อง
้
นี่นี่นี่ นี่อ่ะ เกือบหลุดเกือบหลุดเนี่ย มันเอ็นเดียว
เป็นไง
ที่เราเตะพี่น้องนะ เกือบหลุดเลย
ตัวนี้เขาจะนิ่งเอา น้ำแล้ว
หนักเลย
เจ็บตามัน ตัวนู้น
มันก็ได้สองตัว
นู้น มันกินกันไม่ง่าย โค้งกับมันลงมันลง
มาเดี๋ยวพี่น้องเลยไป ข้างไหน ผมมาเลยไปก่อนเลย สองตัว ทำไมมันกระโดดได้เนี่ย ข้างหลังนี่มาถึงไง แต่เดือนน่ะ งงงงง
เอาไว้
ถึงแล้วถึงไงนึงถึงจ้ะ โอ้เด็กแห้งจังเลยพี่น้องเลย
เอาไว้เอาไว้คุณนาย อ้าวจะไปยังไง
ใหญ่นี่นะ
เอาไหม
ป้าบักเด็กเลย ตัวใหญ่เต็มพี่น้องเลย เหนื่อยเวลาจะ เป็นคุณนายย้อนบ้าง ใช่ไปก็ไปเป็นคุณนายย้อนนี่โอ้ย
นายขันก็บอก เป็นคุณนายอย่างไร
คุณนายล่ากบเลย
เป็นคุณนายแนวอื่นแล้วคุณนายกันครบแล้ว
คุณนายใช้ไปกบหมานเด้อทางนี้
เป็นคุณนายมีเงินมีข้าวนะคุณนายใช้ไปกบ
พี่น้องเลย คุณนายนักล่ากบเลย ไป ทางไม่แบบนี้ ทางนี้แบบนี้ ง่ายเติมเมื่อกี้นี่ ถืออยู่บ่หลัง เดี๋ยวลงน้ำลืมนั่น
เฮ้ย
ไป
โอ้ยหน้า
แม่ มันเต้นดิชื่อ
มันเดินมาบาจีเข่ากินตัวมากกันเนาะ
มันเต้นดิชื่อมาเถอะ มา ถือไว้ที่ไหนเหรอ ดัง มีสมอย มาถือมาพี่น้องเอ้ย มีเจ้า มีที่ดี ดังนี่ก็มาถือ ถือบ่อนเดียวเนาะ
เมื่อไร
เนี่ย มาถือมา งงงงอยู่ ไปโอ้พูดมัน เอาไปมาลุ้นกัน มาลุ้นกันเด้อถือว่าเนาะ ลุ้นกันให้เนาะ อ๋อถือแล้ว ช่วยกัน
เอ้า
ถึงแล้ว เป็นคุณนายอีกแล้ว เป็นคุณนายอีกแล้วเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยดอกง่ายนะ
โอ้ยยุงตัวใหญ่แต่ว่าเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่รวยรวย ยุ่งกระลาย กบกระถือกัน
กันที่ ยุงกินมัน ไม่ไง
มาให้เราไปมาเบิ่งพี่ ถือหยิบยักษ์ ปวดเปียกยักษ์แข็ง เป็นกบกระตื้นเนาะ โอ้ท่านี้ไปถือมันยังเลยเนี่ย แต่เดือนจริงนวลอยู่ ไป เดี๋ยวท่านี้มัน เขียนในห้องแอ๊ะแอ๊ะ ทำมาก็เขียนห้อง ไม่ทำอะไรเรียกมา ใครรู้ว่าฉัน ดื่ม
ก็ยังว่าอยู่
ยังกำ คนไทยลาย นี่นะมันใช่กันนี่ โอ้มาถึงเลย ตีนวลอยู่ มันให้ดีเลย ถือว่า นี่ก็บ่ถือมันเอาไปใช้บักเลิกนี่ บ่ถือหลายลังเตะ นี่ก็บ่ถือ เดี๋ยวนี้มันมีกบบ่แถวนี้ คือเงินนี่
ให้นี่ใช่ปะ
มันหลอนจัง
มันดูแล้วก็มันดึงเข้าไป เกี่ยวทั้งไม้อะ มันดึงไปว่า
เขียนไปยัง เขียนดิ
มือเอาเว้นให้ ลูกขามันหลุดออกมา
ไป
ไม่ใช่นะ
ไม่ให้เลย ไม่ใช่ก็ใช่ ทางนี้ก็ใช่ ไม่ก็ถือ
อันนี้เห็นมัน
ที่หลอนทั้งนั้น นี่กินกบบ่ นี่อย่าลืมตาย ไปไหมก็ หลอด ถือกบหลอด
มันดึง
เรื่องก่อนใส่เป็นป่า ใส่เป็นป่าให้หน่อย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว มันคือเก่า นี่มันคือเก่า ใหญ่เตอะ ใช้เบ็ดข้าวปลาลัง
จะหน่อยพวก
30 ลังพี่น้องเลย
จะหน่อยพวกนะ
ไม่ใช่ลาย
เธอชูว่าเดี๋ยวมัน จะได้วะ มันน้อย นี่กันเห็นเบ็ดนี่ค่ะมันตัวลงมาให้แล้วมัน
ไป อันนี้กัน ถึงหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่
โดดลงแต่เงา
เยอะเลยดิ
ค่ะ ไปหามาค่ะมากินเป็น ตัวนี้มันใหญ่เลย
น้อยๆตัวนี้ ก็เขียดนี่ ทางเขียดตะมุ แมงกบเนี่ย
แถวนี้ก็งามเนาะ เขาเป็นหมา อยู่มังกรก็งาม